You're listening to Mango's Podcast.
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ หลังจากที่หายกันไปนานเลย <laughs> ก็
<laughs> ใช่แล้ว
อยู่กับแซงแล้วก็พี่แนทนะคะ ในรายการเรียนต่ออังกฤษวันโอวันทางช่อง Mango Podcast เหมือนเดิมค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่แนทวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอะไรดีคะพี่แนท
วันนี้เราจะมาคุยเรื่องของ IELTS เนาะ เราจะมา UPDATE สถานการณ์ IELTS กัน
ใช่ เพราะว่าตอนนี้เราก็อยู่ในสถานการณ์ Covid-19 นะคะ ที่แบบก่อนหน้านี้ที่ณวันนี้ค่ะที่เราอัดเป็นต้นเดือนพฤษภานะคะ ก็ก่อนหน้านี้ก็ประเทศอย่างประเทศของเราเองอ่ะก็เหมือนล็อกดาวน์มาประมาณนึงเนาะ
ใช่
การสอบ IELTS ก็ถูกยกเลิกไป ใช่
ช่วงหนึ่ง
ช่วงหนึ่งใช่
ใช่
ประมาณตลอดเดือนเมษา
ใช่แล้ว แล้วก็ถ้าน้องๆ คนไหนที่ติดตามตัว Facebook ของเรานะคะ เราก็จะมีไลฟ์ Facebook อัปเดตกันแทบทุกอาทิตย์เลย ว่าสถานการณ์เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ ก็จะมีความอัปเดตอยู่ตลอดเวลา ทีเนี้ยพอมาถึงช่วงเนี้ยเราเริ่มมีความเรียกว่านิ่งดีกว่า นิ่งประมาณหนึ่ง ก็เลยคิดว่าเราทำ Podcast ดีกว่า เพื่อที่ว่าผู้ฟัง Podcast ของเรานะคะ จะได้อัปเดตสถานการณ์ไปด้วย
ใช่เผื่อใครอยากจะไปเรียนต่อนะคะ ถามว่าตอนนี้ไปเรียนต่อได้ไหมก็มีคนไปต่อกันประมาณนึงเยอะเลยแห่ละ
ใช ใช่
ณวันนี้ค่ะวันที่ 12 เดือนพฤษภาคม ตอนนี้ IELTS ทาง IDP แล้วก็ British Council อ่ะกลับมาเปิดให้สอบเหมือนเดิมแล้วทั้ง Paper Base แล้วก็ Computer Base นะคะ ก็คือใครจะไปเรียนต่อปีนี้ค่ะ สามารถใช้สอบได้เลย แล้วก็มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งค่ะสำหรับคนที่จะไปเรียนต่อปีนี้นะคะ สามารถสอบ IELTS แบบ non UKVI ได้เลย เพราะว่าตอนนี้ค่ะมหาลัยส่วนใหญ่อะจะเปิดให้เรียน pre ออนไลน์ เพราะฉะนั้นนะเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ UKVI IELTS แบบ UKVI เพื่อที่จะขอวีซ่าเข้าประเทศอังกฤษอะค่ะ
ใช่
ค่ะ ค่าสอบก็อยู่ที่ 6,900 บาทนะคะ ถ้ามีน้องๆ คนไหนมีข้อสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเราเหมือนสมัครสอบไปก่อนหน้านี้แล้ว ก่อนหน้าที่เขาจะปิดอะค่ะ ช่วงเดือนเมษาเราอาจจะจองวันไปในตอนเดือนเมษาค่ะ เราจะทำยังไงได้บ้าง อันนี้นะคะ เราสามารถที่จะขอ refund หรือว่าเลือกวันสอบใหม่ได้กับทั้งทางBritish Council แล้วก็ IDP เลยภายในระยะเวลา 6 เดือนนะคะ หลังจากวันที่เราจองข้อสอบไป
ค่ะ ก็เมื่อกี้เราแอบดูในหน้าเว็บไซต์นะคะ ก็มีวันว่างอยู่หลายวันเหมือนกัน
ใช
ก็
่
ยังไงถ้าใครที่กำลังแบบว่า plan จะสอบ IELTS เนาะ ก็สามารถเช็คที่หน้าเว็บไซต์ของทาง IDP แล้วก็ British Council ได้เลย
ค่ะ อันนี้แซงแอบเช็คมาให้นิดนึง อย่างถ้าเป็นของ IDP อะค่ะ ถ้าเป็น Computer Base เนี่ย ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภาเลย
ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป
ใช่ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเลยค่ะ
<laughs> โอเค
ใช่ สอบได้หมดเลย อันนี้เป็น Computer Base นะคะ ส่วนถ้าเป็นPaper Base ธรรมดาค่ะ
Paper base
ก็มีตั้งแต่ 14 16 21 30 คือเริ่มแล้วแบบเราสามารถเข้าไปจองได้เลย
ก็มีใช่
ใช่ ส่วนของ British Council อะค่ะ ถ้าเป็นPaper Base นะคะ จะสามารถสอบได้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็มีอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ จะมีสอบได้ตั้งแต่วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์ วันอาทิตย์
เยอะมาก
ใช่ ว่างแค่วันจันทร์วันเดียว ส่วนของ
อืม
computer base ก็คือสอบวันเสาร์วันพฤหัสของเดือนนี้เป็นต้นไป
อันนี้ก็คือจริงๆเราแอบมีสืบมาบ้างแล้วก็มีสอบถามน้องๆที่ไปสอบมาแล้วบ้างจริงๆล่าสุดพี่คุยกับน้องที่เพิ่งไปสอบวันเสาร์มา
ค่ะ
เขาก็บอกว่ามันเป็นการสอบที่เขาค่อนข้าง เขาเรียกว่าอะไรมีการเตรียมตัวมีเรื่องของ social distancing เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงว่าเอ๊ะไปสอบตอนนี้จะน่ากลัวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ปกติเราสอบ IELTS เราก็ต้องนั่งห่างกับเพื่อนอยู่แล้วเนาะแบบมี social distancing อยู่แล้วแต่อันนี้ก็อาจจะมีการทำความสะอาด
ใช่ อยู่แล้ว
อย่างเช่นถ้าเป็น computer base ก็คือหูฟังหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ใช่ แล้วเขาก็มีแบบพวกเจลล้างมืออะไรอย่างเงี้ยให้เราใช้รักษาความสะอาดของทั้งตัวเราเองแล้วก็คนอื่นด้วย
แล้วก็ความแตกต่างอันนี้เล่าอีกรอบละกันระหว่างสอบ Computer Based กับ Paper Based ก็คือข้อที่1ก็คือว่า Computer Based จะได้รับผลสอบที่เร็วขึ้น
ค่ะ
ประมาณ 5-7 วันทำการนะคะในขณะที่Paper Based เนี่ยจะได้รับผลภายใน 10 วันทำการหรือประมาณ 2 สัปดาห์ก็คือสอบแบบคอมมันจะได้ผลเร็วกว่า
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเรื่องของ Computer Based แล้วก็สอบในคอมเนาะก็แล้วแต่ว่าถ้าเราถนัด writing แบบพิมพ์ก็จะมีข้อดีก็คือว่า ใช้พิมพ์เอา
ใช่ใครพิมพ์
แล้วก็มี word count ด้วยใช่ไหมอืม
ใช่มี word count ใครพิมพ์เร็วกว่าค่ะก็แนะนำให้ไปแบบ
อืม
computer base
อืม
แต่ถ้าใครที่แบบชอบขีดเขียนลงในข้อสอบเหมือนขอโน้ตไว้ก่อนขอวงอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำให้ไป paper base ธรรมดาเนาะ
อืม
ค่ะ
โอเค
ทีนี้เนี่ยก็ยังไงก็ถึงเขาจะเปิดให้สอบแล้วก็แนะนำให้น้องๆทุกคนใส่หน้ากากอนามัย <laughs> ไปสอบกันทุกคนนะคะจะได้เป็นการป้องกันทั้งตัวเราเองแล้วก็เพื่อนรอบข้างด้วย
<laughs> อืม
ต่อไปค่ะ อาจจะมีน้องๆหลายๆคนที่สงสัยว่าแล้วถ้าเราไม่มีคะแนน IELTS
อืม
สามารถใช้อะไรแทนได้บ้างไหมคะ
อืมค่ะอันนี้วันนี้ก็เลยสรุปมาให้นะคะคือจัดกลุ่มมาให้เป็น5ข้อด้วยกันนะคะเราเรียกว่า IELTS equivalent ละกันก็คือถ้าไม่สอบ
ค่ะ
IELTS จะมีทางเลือกอะไรบ้างนะคะหลายๆมหาลัยก็แบบออกทางเลือกมาให้
ก็ ใช่ใช่เขาก็ประกาศลงแบบเป็น
อืม
official เลยนะคะว่า
ใช่
อย่างก่อนหน้านี้คือ IELTS มันไม่มีวี่แววว่าแบบเราไม่รู้ว่าจุดสิ้นสุดของการที่เขาจะงดสอบใช่ไปจนถึงจุดไหนมหาลัยก็เลยมีทางออกให้เราก็คือมีตัว
อืม suspend ใช่ไหมอืม
IELTS equivalent เนี่ยค่ะออกมา
อืม ใช่แล้วเราก็เลย
งั้นเดี๋ยวให้พี่แนทเล่าละกัน
ได้เลยอันนี้คือสรุปมาให้เพราะว่าจริงๆก่อนหน้านี้เวลาที่มหาลัยอัปเดตมาเราก็จะแบบเอาละสัปดาห์นี้เรารวบรวมมาไลฟ์ Facebook สักครั้งหนึ่งว่าอาทิตย์นี้เรามีอัปเดตอะไรบ้างทีนี้ตอนนี้อย่างที่บอกตอนต้นว่าสถานการณ์เริ่มนิ่งแล้วทีนี้เราก็เลยสรุปมาให้คร่าวๆพี่เรียกสรุปเองแล้วกันนะคะเป็น5กลุ่มด้วยกันกลุ่มที่1ก็คือมหาลัยที่ใช้ข้อสอบที่เรียกว่า
<laughs> ค่ะ
Duolingo อันนี้เป็นการสอบออนไลน์นะคะคล้ายๆกับ IELTS มี4 part ฟังพูดอ่านเขียนการสอบก็คือเราจะแบบสอบออนไลน์แล้วก็ต้องเปิดกล้อง
ค่ะ
มีน้องไปสอบแล้วก็เหมือนกับว่าไม่ได้ยินเสียงก็เลยก้มหน้าลงไป ไปใกล้ๆคอมพิวเตอร์ปรากฏว่าเขาให้สอบใหม่เพราะว่า you หายไปจากจอ
อ๋อเขาบอกทันทีเลยปะคะหรือว่า
เขาบอกตามหลังเขาส่งมาบอกว่าแบบเออขอจะต้องสอบใหม่เพราะมันมีช่วงเวลาที่
อ๋อโอเค
you หายไป
อ๋อ
เอออันนี้ก็เป็นข้อควรระวังอันหนึงเหมือนกันนะ Duolingo
มีความเข้มมีความเข้ม
ใช่ Duolingo มีค่าเสียหาย 49 US ดอลลาร์นะคะ อันนี้จริงๆแล้ว Duolingo คือข้อสอบที่จริงๆมีมานานแล้ว แล้วก็มหาลัยใน US อ่ะก็ค่อนข้างจะยอมรับ
อ
ทีนี้ UK ก็เลยบอืกว่าโอเค
ม
งั้นหลายๆ มหาลัยเอาบ้าง ก็โอเคยอมรับ Duolingo นะคะ ก็จะมี University of Bristol อันนี้ใช้ Duolingo เลย มหาวิทยาลัยที่เรียน pre-sessional ในเครือInto อย่างเช่น Exeter นะคะ Newcastle London University of East Anglia อันนี้ก็ใช้ Duolingo ได้เหมือนกัน
โอเคค่ะ
อันนี้คือกลุ่มที่ 1 นะคะ กลุ่มที่ 2 ก็คือ IELTS Indicator อันนี้คือข้อสอบ IELTS แต่ว่าเป็นการสอบแบบออนไลน์ สอบที่บ้าน
ก็คือของ IELTS เลย
ใช่ ใช้คอมพิวเขอโทษค่ะ ใช้กล้องเหมือนกันต้องเปิดกล้องนะคะ อันนี้ค่าเสียหาย 149 US ดอลลาร์ มหาลัยที่บอกว่ารับIELTS
ค่ะ
Indicator ชัดเจนเลยก็คือมีมหาลัย University of Exeter แล้วก็ Royal Holloway นะคะ University of London ก็คือใช้ Indicator ได้
โอเคค่ะ
อันนี้ก็คือคล้ายๆ IELTS เลยมี 4 part ฟังพูดอ่านเขียนเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าก็อย่างที่บอกไปเนาะว่าออกมาจาก
อืม
IELTS เอง
ใช่ก็สมัครหน้าเว็บได้เลยนะคะ ทั้ง IDP ทั้ง
British Council ค่ะ
British Council ใช่มีเหมือนกัน อันนี้คือกลุ่มที่ 2 นะคะ กลุ่มที่ 3 ค่ะ ข้อสอบเนี้ยเรียกว่า Password Test ก็คือเป็นข้อสอบของมหาลัยเอง อันเนี้ยที่ออกมาแล้วก็คือ Durham กับ Kent อันนี้ก็คือใช้ข้อสอบที่เหมือนกับว่าเราเรียกว่า
ค่ะ
Password Test แต่ว่าเป็นข้อสอบที่มหาลัยเป็นคนออก มีฟังพูดอ่านเขียนเหมือนกัน มหาลัยแต่ละอันเนี่ยก็จะ customize ข้อสอบของตัวเองจะคล้ายๆกับ IELTS เหมือนกัน คือ IELTS คือ
อื ม
baseline ว่างั้นเถอะ
อืมโอเคค่ะ
มหาลัยเคนเนี่ยสอบฟรี แต่ว่าเดอแรมเนี่ยบอกแล้วว่ามีค่าสอบประมาณ
อืม
80 ปอนด์กำลังจะเริ่มอาทิตย์นี้แหละ
อ่า อืมก็
เพราะฉะนั้นถ้าน้องสนใจก็ลองได้เลย
โอเคค่ะก็คือ password test ก็คือได้ของ Durham กับ Kent เนอะ
เออลืมบอกนิดนึงว่าเออเวลาที่เราสอบต่างๆเนี้ยค่ะก็คือสอบแล้วใช้เรียน pre ได้ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่แบบว่าเออตอนนี้ลังเลใจว่าเออสอบ IELTS ดีหรือจะสอบอันนี้ดีถ้าเรามี offer คือเราถือ offer มหาลัยแล้วอะเราเลือกสอบแบบเนี้ยก็ได้
อื
เอาจริงๆมันก็ถูกกว่า
ม
IELTS อะนะ
ใช่ใช่ใช่หลายๆอันถูกกว่ามากเราถ้า เราจะสอบเพื่อที่จะ direct entry เลยอะค่ะพวกนี้ใช้ได้เหมือนกัน
ใช้ได้เหมือนกันใช้ได้เหมือนกันค่ะ
โอเคค่ะ
เป็นทางเลือกที่ดีถ้าเราเลือกมหาลัยได้แล้วแต่ถ้าน้องๆที่แบบว่าอยากจะสอบเก็บไว้ก่อนแล้วอาจจะใช้สมัครปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยคือพี่รู้สึกว่า IELTS อาจจะตอบโจทย์มากกว่าคือมัน ทุกที่รับหมดไง
อ่า เพราะว่าอย่างของพวกเนี้ยอาจจะเป็นอะไรที่เขารับเหมือนออกมาฉุกเฉินเพื่อสถานการณ์นี้เราก็ไม่เราคือทุกคนก็ไม่อยากให้ทุกอย่างมันยาวไปจนถึงปีหน้า <laughs> ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นน่ะอันนี้ก็ขอให้มันใช้ได้แค่ปีเดียวแล้วกันเนาะ
ใช่ <laughs> ใช่ อืม <laughs> คือพี่รู้สึกว่าถ้าน้องที่จะไปปีหน้าพี่ว่า IELTS safe กว่า แต่หลาย ๆมหาลัยก็มีบอกนะคะ
อืม
อย่าง Password Test อย่าง Durham กับ Kent เนี่ย คือเขาค่อนข้างใช้เวลากับการพัฒนาข้อสอบอันเนี้ย พวกพี่ก็คาดเดาว่าปีหน้าน่าจะใช้อีก ด้วยความชัวร์นะพี่ว่าถ้าจะไปปีหน้ายังไง IELTS safe สุด แต่ถ้าปีนี้สิ่งเหล่านี้คือตัวช่วยละกันที่ทำให้เราสามารถแบบ
ไปได้
ไปได้ ใช่ค่ะ อันนี้คือ 3 กลุ่มแรก
ค่ะมีอะไรอีกไหมคะพี่แนท
กลุ่มที่ 4 นะคะ คือกลุ่มที่มหาลัยมีข้อสอบของตัวเอง จริง ๆ เหล่านี้มีอยู่นานแล้วก็คือ UWE นะคะ University of West England UWE เขาเรียก UWE กับอีกอันนึงคือ Coventry สองอันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเลย ก็คือขอให้บอก
อืม
<laughs> ติดต่อไปพี่แมงโก้ได้เลย แล้วก็เราจะจองวันสอบให้
ค่ะ
ค่ะ ทั้งสองที่นี้ก็เป็นสอบออนไลน์เหมือนกันนะคะ และกลุ่มที่ 5 คือกลุ่มที่ 5 เนี่ยพี่เรียกว่าเป็นอื่นๆละกัน ก็คือมหาลัยที่มีมาตรการอื่นๆ ยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
University of Nottingham ออกกฎมาแบบใหม่ก็คือสามารถที่จะใช้คะแนน IELTS 2 ครั้ง ได้ ก็คืออย่างเช่นสมมติครั้งแรกแบบ คะแนนดีหมดเลยยกเว้น Writing ครั้งที่2 Writing คะแนนดี แต่ว่าแบบ part อื่นไม่ดีอย่างเงี้ยเอา 2 ครั้งเนี้ยมายื่น 2 ครั้งได้
อ๋อเหมือนเขาก็จะไปถัวเฉลี่ยประเมิน
ใช่เขาจะยืดหยุ่นให้
อื
อันนี้คือ Nottingham นะคะ
ม
อีกอันนึงก็คือมี option อีกอันนึงคือการเรียน pre ในประเทศไทย อันนี้สามารถสอบคะแนนภาษาอังกฤษที่เรียกว่า BACIET ค่าสอบ 3,200 บาท อันนี้ก็คือเหมาะกับแบบคนที่อยากเรียน pre ในไทย เป็นการเรียนแบบ classroom ด้วยนะ คือถ้าคนที่แบบว่าไม่อยากเรียนออนไลน์เลยแบบ
ไม่ชอบ
เฉาเฉาอยากเรียนแบบว่า <laughs> อยากเรียนในคลาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมี
อยากเจอเพื่อนบ้างเล็กน้อยแม้จะต้อง
ใช่
social distancing
ใช่ มันจะเป็นการเรียนแบบ social distancing แต่ว่าเป็นการเรียนในไทย
อืม
แต่นี้ต้องรีบนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะเริ่มแล้ว เป็นการเรียน pre 10 week ก็คือเป็นการเรียนของ NCUK อันนี้หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินอยู่แล้ว ซึ่งสอบ IELTS ก็ได้ ถ้าได้คะแนน ถ้ามี IELTS เอามายื่นได้ หรือถ้าไม่มีสอบแบบ BACIET ก็ได้
อันนี้เริ่มเรียนประมาณวันไหนอะคะพี่แนท
จะเริ่มเรียน 25 พฤษภา เพราะฉะนั้นต้องเร่งมือกันนิดนึง ณ วันนี้ที่เราอัด
อืม
Podcast กัน 12 พฤษภาเนาะ
ก็จะ
เพราะฉะนั้นก็
มีเวลาอาทิตย์หนึ่ง
ใช่ใช่ค่ะ ก็คือถ้ามี IELTS อยู่แล้วสมัครได้เลย แต่ว่าถ้าไม่มี IELTS นะคะ สามารถที่จะ
ลงสอบ
ลงสอบได้ BACIET
อืมชื่อยาวนิดนึง
รอบ <laughs> สุดท้ายนะคะ 19 พฤษภาที่สามารถสอบได้แต่ถ้ามี IELTS แล้วขอ
อ๋อ
5.5 ทุก part ไม่ต่ำกว่า 5
อ่าน่าจะได้
น่าจะได้ น่าจะได้กัน
เป็นคะแนนที่
ไม่โหดมาก
ไม่โหดมากหลายๆคนได้
ค่ะ จะเป็นการเรียน pre แบบ 10 week นะคะ ซึ่งเรียนในไทยเนาะ class size จะประมาณ 16 คนไม่เกิน แต่เรียนแบบ social distance นะคะ
อืม
ก็เหมาะกับคนที่ ไหนๆก็เรียนในไทยก็อยากเรียนแบบ มีเพื่อนหน่อย มีการ interact กัน ไม่เรียนออนไลน์ก็มี option นี้ให้ แต่ว่าถ้ารู้สึกว่าไม่มาเรียนที่ไหนก็ได้ ก็อันนี้มาคุยกันก็ได้ว่ามหาลัยเรามี option อะไรบ้าง
ใช่ค่ะก็คือทุกอย่างอะค่ะมีทางเลือกเสมอเนาะเพราะฉะนั้นถ้าแบบเหมือนตัดสินใจไปแล้วก็ลองมาคุยดูว่ามีทางไหนไปไหนได้บ้างอะไรอย่างนี้
ใช่ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพ อย่างเช่นน้องๆที่จะไป Exeter ละกัน
ค่ะ
ถ้าถือ offer Exeter อยู่เนี่ย option เนี่ยเยอะมาก จะสอบ IELTS ก็ได้ สอบ Duolingo ก็ได้ IELTS Indicator ก็ได้ หรือว่าจะสอบ BACIET แล้วเรียน Pre ในไทยก็ได้
อืม
นี่คือ option ที่สามารถไปได้
อืม
เออหรือน้องที่จะไปเรียนเคนใช่ไหมคะ จะไปเรียนเคนเนี่ยสอบ Password Test ของมหาลัยได้ หรือว่าจะสอบ BACIET แล้วเรียน Pre ในไทย อันนี้ก็ได้เหมือนกัน หรือจะสอบ IELTS ก็ได้
อืม อ่า อันนี้ก็เลือก
อืม ใช่ใช่
เวเอา
ว่าเราจะไป way ไหนอืม
ใช่
เพราะฉะนั้นพี่มองว่าจริงๆมันเป็นข้อดีนะ ก็คือปีนี้เรามีทางเลือกเยอะขึ้น ว่าเราจะแบบเอ๊ะสอบ IELTS หรือจะสอบอย่างอื่นอะไรเงี้ยเพราะปกติอาจจะมีคนถามว่าถ้าไม่สอบ IELTS มีอย่างอื่นไหม
ใช่ใช่ถามกันตลอดจริง
เออเพราะ IELTS มันแพงอ่ะค่าสอบมัน6,900ใช่ไหมคะคือเข้าใจแหละคือถ้าสอบบ่อยๆเราก็แบบ
ๆอืม อืมใช่สองครั้งก็หมื่นกว่าแล้วนะ
ใช้ได้ ใช่ เพราะฉะนั้นก็เลย อันนี้ก็เลยเอามาฝากกันนะคะ เป็นทางเลือกสรุปอีกครั้งหนึ่งละกันเนาะ
ค่ะ
IELTS equivalent นะคะ อันนี้พี่สรุปมามี 5 ข้อด้วยกันนะคะ อันแรกคือ Duolingo นะคะ อันที่ 2 คือ IELTS Indicator เป็นการสอบ IELTS แบบออนไลน์ อันที่ 3 คือ Password Test เป็นข้อสอบของมหาลัยเอง อันที่ 4 นะคะ คือข้อสอบของมหาลัยเหมือนกัน อันนี้จะมี UWE กับ Coventry ที่มีข้อสอบเฉพาะของตัวเอง แล้วก็แบบที่ 5 ก็คือมหาลัยที่ลดหย่อน requirement ให้ เช่น Nottingham หรือว่ากลุ่มมหาลัยที่มีการเรียน pre ในไทยที่ NCUK อันนี้สามารถสอบBACIET ได้
ค่ะก็ยังไงถ้าข้อมูลตอนนี้
อืม
overload ไปก็มาถามก็ได้เพื่อจะได้แบบข้อมูลที่แบบ customize สำหรับแต่ละคน
ใช่ค่ะอืม
เนาะเพราะว่าน้องแต่ละคนก็ condition ไม่เหมือนกันเลือกไปมหาลัยไม่เหมือนกัน
อืม
ใช่ลองเข้ามาคุยกับทาง Mango ก่อนได้นะคะจะ add Line มาก็ได้นะคะ Line ก็คือ at
Mango Learning
Mango Learning หรือว่าจะโทรมาก็ได้ค่ะ
อืม
02-129-3313 นะคะ ยังไงพี่แมงโก้รอให้คำปรึกษาน้องๆทุกคน แล้วก็ย้ำกันอีกทีหนึ่งละกันว่าบริการของเราอะค่ะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะคะ ยังไงวันนี้ก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะคะพี่แนท่
ใช
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวแซงกับพี่แนทก็ขอลากันไปก่อนละกันแล้วเดี๋ยวเรื่องหน้าจะเป็นเรื่องอะไรมาติดตามกันได้ใน Mango Podcast ตอนหน้านะคะวันนี้ไปละค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Your success is our highest priority. MangoLearningExpress.